เอาล่ะ ตอนนี้ Roblox ก็ปิดเซิร์ฟมา 3 วันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวปลอมของไอ้พวกคนไทยพวกตัวเหี้ยนะ ลงมาเต็มเลยนะครับ
เยอะ
ใน Roblox
เยอะแยะ
ใช่
เต็ม TikTok เต็มยูทูบ
เต็มเลย
เต็ม Facebook ไปหมด เกลื่อนไปหมด
เต็ม ใช่ เกินไปหมด บอกว่า Roblox แบนไทย บอกว่าคนอื่นโดนแบนเข้าในโทรศัพท์ไม่ได้ บอกว่าโดนแบน
เพ้อเจ้อเสพยาแล้วหลอน
อืมเดี๋ยว
ลงข่าวปลอมเต็มไปหมดนะฮะ
ไอ้พวกนี้หิวแสงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <chuckles>
น่าจะหิวแสงห้ามเข้าเล่น Roblox ถ้าไม่อยากโดนแบนจริงๆ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ห้ามโดนแบน
เข้าเล่นไปเถอะ เพราะว่ามันเป็นกันทั่วโลกนะครับ
ใช่ ช่วงนั้นที่เขาบอกโดนแบนอาจจะเป็นแบบพวกเก็บ Data ข้อมูล backup หรือเปล่า พวก Data Storage อะ ที่เราเล่นช่วงนั้นน่ะ แล้วมันก็หายไป เพราะมัน เพราะเซิร์ฟเวอร์ยังมีปัญหาอยู่
แล้วก็ มีช่องหนึ่งนะ ยอดวิวก็หลักหมื่นแล้วนะ ทำปกคลิปยังต้องทำแบบเรียกคนดูอีก Roblox จะหายไปในภายในวันที่ 31 ตุลาคม ปัญญาอ่อน
แบบปกโคตร โคตร Clickbait อะพี่จ๋า แบบ เนาะ หิวแสง
คลิก
<chuckles>
พวกนี้นะ
มันพูด
น่าจะหิวแสง
แค่ปกคลิปมันก็หลอก เด็กน้อยหลายคนได้
เอาล่ะวันนี้ก็จะมาบอกว่าเกิดอะไรภายใน Roblox จริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เอาง่ายๆเลย Roblox มันไม่ได้จะอัปเดตหรืออะไร จริงๆ
มันมีปัญหาภายใน Roblox นั่นแหละ
ใช่ จริงๆแล้วมันมีปัญหาภายใน Roblox <coughs> แล้วก็เวลาติดตามข่าว Roblox อ่ะ ไม่ต้องไปติดตามไอ้พวก YouTube TikTok อะไรที่มันแบบ มันไม่มีที่มา
ไม่มีที่มา ไม่ใช่ Official ถ้า Official ของ Roblox ไม่ต้องไปเชื่อมันมาก
ใช่ แล้วแบบ Official ของ Roblox อ่ะ ติดตามดูได้ง่ายๆเลยที่แบบว่า Twitter ของ Roblox เอง
Twitter ไม่นั้นก็ Facebook ก็ได้ เพราะว่าเราก็เล่น Facebook กันด้วย แล้วก็มันก็มีกลุ่มใน Facebook ด้วยของ Roblox ที่เป็นทาง Official เราดูได้
โอเค ใช่ครับ อันนี้ก็จะมาแปลหน้าเพจของ Roblox นะครับ ว่าวันแรกเขาโพสต์ว่าอะไร วันที่2เขาโพสต์ว่าอะไร แล้วก็วันนี้วันที่3ที่ปิดเซิร์ฟมา3วันแล้วเขาพูดว่าอะไร เขาไม่ได้บอกว่า มึงออกจากเกมมึงจะโดนแบนนะ ไม่มี เอามาจากไหน
ไม่มีเพ้อเจ้อ <chuckles>
ใช่ กูจะ
สื่อแล้วหลอน
มันทำเสียงกัน
แบนประเทศไทยนะ ปัญญาอ่อน
อืม
ไม่มี
มันต้องทำเสียงกันนะ
หลอนอะ
ก็ทำเสียงแบบเด็กเปรตไง ไอ้พวกกระจายข่าวปลอมไง
ที่
โดยวันแรกนะครับ
เหมือนว่า
ถ้าแปลไทยก็คือ เขาบอกว่าเรารู้ดีว่าคุณกำลังมีปัญหาใช้งานของ Roblox ในขณะนี้ พวกเราขอโทษและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้สิ่งต่างๆกลับมาเป็นปกติ
อืม
อันนี้คือวันแรก เขาโพ
โพสต์วันแรก
สต์แค่นี้จริงๆ
ไม่มีอะไรเลย
แล้วก็
ไม่ได้บอกว่าแบนหรืออะไรเลย
แล้วก็
ไม่มี
เออแล้วก็มีคนไปใส่แต่งสีห่าเหวอะไรเต็มไปหมด
ใน TikTok อะเต็มไปหมดเลย ข่าวปลอม อะไรเงี้ย เยอะแยะ
ใช่ แล้วก็อะไรจะอัปเดตเอาหน้าขยับได้อะไรอันนั้นน่ะเขาอัปเดตแน่ แต่ไม่ใช่อันนี้เออมันไม่ใช่อันนี้
แต่ไม่ใช่ตอนนี้ อันนี้คือมีปัญหาทางด้าน Roblox ทางด้านภายในของเซิร์ฟเวอร์เขาเฉยๆ แค่มีปัญหา
วันนี้วัน วันนี้วันที่สอง วันที่สองเขาก็บอกว่าวันนี้ก็ยังดำเนินการแก้ไขปัญหา แล้วก็บอกว่าพวกเราจะคอยอัปเดตให้คุณทราบ เราต้องขออภัยในความล่าช้าอีกครั้ง เราทราบดีว่าการล่มครั้งเนี้ยไม่เกี่ยวข้องกับเกมใน Roblox หรือใครคนใดคนหนึ่ง ที่แบบอยู่ในแบบของ Roblox อะคือมันไม่เกี่ยวกับใครเลย
เกี่ยวเลยอันนี้
มันเป็นที่ตัวเขาเอง แค่นั้น
มันเป็น เซิร์ฟเวอร์ผ่านปัญหาภายใน
อืม
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ใช่แล้ว
มี hack ไม่มีอะไร ไม่มีการแบน ไม่มี
ไม่มี แล้ว
ไม่เชื่อ
วันที่สามเขาบอกว่าเขาก็บอกอีกทีว่าเรารู้และทราบ สาเหตุด้านของภายในของการหยุดทำงานแล้วเขาทราบแล้ว ตอนเนี้ยกำลัง
แล้วเขา แก้ไขอยู่
แก้ไขกำลังดำเนินการด้านวิศวกรรมอะไรของเขาอะ กำลังบำรุงรักษาที่จำเป็นในการสำรองข้อมูล Roblox แล้วก็ให้ Roblox กลับมาทำงานเร็วที่สุด แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อดทนรอ แค่นี้
งี้ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีการแบนหรืออะไรทั้งนั้น
ไม่มีอัปเดตหรือแบนอะไรทั้งนั้นหรอก ไม่มีส่วนในพวกข่าวปลอมนี่ก็แนะนำว่าให้เจอใคร เจอใครที่ลงข่าวปลอมหรืออะไรเงี้ยบล็อกมันไปนะ บล็อกไป
ไม่ต้องไปดูมัน เสพยา
ท
รู้
Roblox
ำปก clickbait อย่างเงี้ย เออ
อ๋อ
แบนไปเลย
แต่ว่าผู้เล่นนะ
อ๋อ
น่าจะหายไปมั่งแน่ๆเลยเพราะว่าไอ้ที่มันล่มอะมันเด้งเด้ง
นี่
ใช่ฮะ
เด้งออกจากระบบด้วยไง
Log out จากพวกในโทรศัพท์อะ
เออ
แย่แล้ว กับเพจใน
แล้วแล้วถ้าเกิดว่าพวกคนแบบพวกนั้นอะเขาลืมอ่ะเขาลืมรหัสอ่ะ
อันนี้
แล้วไม่
เขาลืม
แล้วไม่ได้ผูกเมลอ่ะมันก็จะแบบจะกู้ไม่ได้เลยอ่ะ
กู้ไม่ได้นะ
ใช่
กดลืมรหัสผ่านก็เท่านั้น
อันนั้นก็แย่ไง
กู้ได้
ก็คือเอาง่ายๆก็คือถ้าเกิด Roblox กลับมาเปิดเซิร์ฟอะคนที่ได้รับผลกระทบก็คือไอ้พวกที่แบบว่าเขาเล่นแบบยังไงอะเขาไม่จำรหัสผ่านอะพวกเด็กไม่จำรหัสผ่าน
ใช่
อืม
เออ
ไม่ได้ผูกอีเมลไว้ อันนี้แหละแย่แล้ว
เออ
ไปคุยกับรากมะม่วง
กู้ไม่ได้
ได้เล่นกับไม้ ได้เล่นกับไม้
แต่พวกนี้โดยมากน่าจะเป็น free player มั้งไม่มีใครเติมหรอก
Bacon Man
อืมน่าจะเป็นพวกเบคอนน่ะ โอเคนะครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบว่า พูดถึงเรื่องจริงอะไรอย่างงี้นะฮะไม่ทำอะไร clickbait นะฮะแบบว่าเป็นปก มาเป็นเรื่องเป็นราวแต่ข้างในพูดถึง น้ำท่วมพูดถึงอะไรไปนู่นก็ แนะนำให้ ติดตามผมนะเพราะว่าผมไม่นอกเรื่องอยู่แล้วนะฮะ นี่ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยนะครับขอบคุณครับ